สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกวิสนุปราสาททองโอสถ ประธานกรรมการบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ AOT เป็นประธานเปิดงานกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล The Third Runway สุวรรณภูมิ Charity Run บนทางวิ่งเส้นทางที่ สาม ทสพ ซึ่ง AOT เป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงคมนาคม ได้ดำเนินการก่อสร้างทางวิ่งเส้นที่ สาม ทสพโดยมีกำหนดการเปิดใช้งานในเดือนกรกฎาคมนี้ เป็นการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพ การเตรียมความพร้อมในการรองรับผู้โดยสาร และนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกที่จะเดินทางมาประเทศไทยให้ได้รับความสะดวก อันจะนำมาสู่การฟื้นฟูทางด้านอุตสาหกรรมการบินและการท่องเที่ยว รวมทั้งขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวม พร้อมทั้งส่งเสริมประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการบินของโลก เชื่อมโยงการขนส่งทางอากาศ และเชื่อมต่อการเดินทางแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน บนเป้าหมายการผลักดันท่าอากาศยานของไทยให้ติดอันดับหนึ่งใน ยี่สิบ สนามบินที่ดีที่สุดในโลก เพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารระหว่างประเทศของทสพได้มากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านคนต่อปี ภายใน ห้า ปี ดร.กิรติ กิจมานวัฒน์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ AOT บอกว่า AOT ขอขอบคุณพลังนักวิ่งกว่า ห้าพัน คน ที่มาร่วมกิจกรรมเดินวิ่งการกุศล The Third Runway สุวรรณภูมิ Charity Run รวมทั้งบริษัท Sky ไอ ซี ที จำกัดมหาชน กลุ่มบริษัท King Power สุวรรณภูมิ บริษัททิปโก้ แอสฟัน จำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทซีต้าพีเทอร์สจอยเวนเจอร์ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน บริษัท United Analyst and Engineering Consultant จำกัด บริษัท Sky Pacific Air Services จำกัด บริษัทผลิตไฟฟ้าและน้ำเย็นจำกัด บริษัทสามารถ Communication Service จำกัด บริษัท ดี เอ็กซ์ Executive Lounge Thailand บริษัท อี วี มี Plus จำกัด บริษัท Ford Corporation จำกัด และบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชน ที่ร่วมสนับสนุนการจัดกิจกรรม และร่วมส่งมอบรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายกว่า ห้าจุดห้า ล้านบาท เพื่อนำไปสนับสนุนการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ มอบให้กับโรงพยาบาลในถิ่นทุรกันดาร ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ถือเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของ AOT ที่มุ่งส่งเสริมและช่วยเหลือสังคม ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน รวมทั้งส่งเสริมการให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมมีสุขภาพที่แข็งแรง และยังได้มีโอกาสช่วยเหลือสังคมร่วมกัน พร้อมเปิดประสบการณ์ครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตบนทางวิ่งเส้นที่ สาม ทสพด้วย บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความสนุกสนานและรอยยิ้มจากนักวิ่งที่ได้ร่วมวิ่งในงานพร้อมกับคุณตูนบอดี้สแลม คุณแอนทองประสม คุณเกรทวรินทร์ คุณแพนเค้กเขมนิจ คุณยาย่าหญิง รัฐา และดีเจพุทธ รวมไปถึงเหล่าอินฟลูเอนเซอร์สายกีฬามากมายภายในงาน พร้อมปิดท้ายงานวิ่งด้วยการรับประทานอาหารที่ AOT จัดเตรียมรถฟู้ดทรัคไว้คอยบริการนักวิ่ง เต็มอิ่มด้วยความสนุก อิ่มสุขกับการทำบุญไปพร้อมกัน